ตำป่นตำแจ่วแซ่บ แต่ว่าไพลีนี่ชอบไอ้หมากเกลือนึ่ง ไอ้ปิ้งแล้วก็กินเลยเนาะจ้ะเนาะ กินกับข้าวเลย จะแซ่บ แล้วก็เอากับพริกแหน่เนาะจ้ะ จี่พริกกับ เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่แวะๆ เด้นี่ พี่น้องเอ้ย มืดมามืดมาละ คุณพ่อบ้านก็ยังบ่มาอยู่ เป็นเพื่อนไพลีซะก่อนเนาะ ตอนแรกไพลีว่าสิลงแล้วล่ะ ลงแล้วบัดสิบ่มีหมู่เด้บัดทีนี้ อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะ อยู่เป็นหมู่ก่อน มืดแล้ว มาลงต่ำจักหน่อย สูงโพด สวัสดีค่ะ คุณธนาทิพย์ ทักทายจากนวล FC ทานากะเซนโตะนะคะ เหลืองเป็นตาแซ่บจ้า <laughs> เหลืองแล้วน้องสาว เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ใกล้สิสุกแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ได้ชั่วโมงแล้วไพลีกะสิได้ลงเนาะจ้ะเนาะ เอาชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใจจริงก็บ่อยากลงพอเท่าใดดอก มันบ่มีหมู่เนาะจ้ะ เหลียวไปทางใดก็มืดไปหมด บัดทีนี้คือนานมาแท้เนาะ คุณพ่อบ้านนี่ <laughs> สวัสดีมัดรวมทุกท่านครับ จากพี่ลายค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ลาย ขอบคุณนวล FC ทานากะเซนโตะนะคะ ขอบคุณคุณนางสวีเดน ขอบคุณคุณวรวุฒิสดใสค่ะ ขอบคุณคุณธนาทิพย์ ขอบคุณทานากะเซนโตะ ขอบคุณนาดานะคะ ขอบคุณน้องปูค่ะ น้องปู แม่ปูครัวบ้านชัดนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณ NP นวล YouTube นะคะ NP YouTube ขอบคุณคุณเจ๊พร ขอบคุณพี่ลาวี ขอบคุณคุณวีน่า ขอบคุณปลาคอใหญ่ ขอบคุณทุกทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทั้งทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณ 16 เลิฟกับ 4 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม โอ้ยขอบคุณบ่าวแอ้ค่ะ ขอบคุณบ่าวแอ้ ขอบคุณ คุณอภิวัฒน์ ขอบคุณคุณไอเดีย ขอบคุณพี่เหนือลาวี ขอบคุณพี่ลาวีชาแนล ขอบคุณทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณดวงตาที่อยู่ข้างบนด้วยค่ะ ขอบคุณ16 ล้าน 16 เลิฟกับ 5 ล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ยกมือ bye bye ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ